Dinner กับบิงซูทูยูด้วยงะ
วันนี้จะมาเตรียมอาหารมื้อสุดพิเศษให้น้องๆ จากของที่น้องชอบทานกันค่ะ ซึ่งตัว main หลักจะใช้เป็นอาหารเม็ด Life Made ที่น้องๆชอบทานค่ะ ตัวนี้เป็นสูตร Large Bridge และมัน Fish ซึ่งเด็กๆชอบเนื้อแกะและปลามากๆ เลยเลือกสูตรนี้ให้น้องค่ะ ที่สำคัญยังตอบโจทย์น้องสุนัขพันธุ์ใหญ่ มีกลูโคซามีนและคอนดรอยตินที่ช่วยบำรุงกระดูกและข้อต่อให้แข็งแรง และยังมี Multi Brain Oil 3 ชนิด ช่วยบำรุงเส้นขนลดการหลุดร่วงด้วยค่ะ
เฮ้ยกลิ่นหอมน่ากิน
มาต่อกันด้วยท็อปปิ้ง เนื่องจากเด็กๆชอบแกะและปลามาก ฮิวเลยขอ top ด้วยเนื้อแกะ ปลาแซลมอน และปลาไข่กันซะหน่อย มาเตรียมเนื้อแกะกันก่อนค่ะ ฮิวจะนำเนื้อไปผัดกับผงโรยอาหารให้หอมน่าทาน เนื้อแกะเนี่ยจะมีโปรตีนสูง แต่มีไขมันและคอเลสเตอรอลต่ำ ซึ่งมีประโยชน์กับน้องๆ
ขอชิ้นใหญ่ๆนะงะ
สำหรับเมนูปลาฮิวเลือก top ด้วยปลาแซลมอน ปลาไข่ และเนื้อแซลมอน freeze dried ที่น้องๆชอบค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลย แล้วราดด้วยน้ำมันแซลมอนเพิ่มความฉ่ำซะหน่อย
ฮ่าฮ่า
แค่นี้ยังไม่พอขอ top ด้วยไข่ ผัก freeze dried และเกสรผึ้งเสริม